กำลังตกเป็นมือที่สามเลยค่ะตอนแรกผู้ชายบอกโสดพอรักไปละว่าจะเพิ่งรู้ว่าเขามีแฟนพอรู้มีแฟนเขาก็ไปบอกแฟนเขาเอาโอเคอ่า ครูตี๋ขอบคุณเมนนี้มากๆแล้วกันคือเราไปบอกแฟนเขาและอะไรเพิ่มเติมก็คือเราระเบิดหรืออะไรประมาณนี้นะ อย่างน้อยก็โอเคคือตอนแรกผู้ชายมาโกหกเราซึ่งเนี่ยมันเลยเข้าข่ายที่ว่าครูติ๋งได้บอกนะว่าเอาไม่ได้ขยี้อีโก้แล้วนะแต่ฟังโครงสร้างก่อนเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะแก้ยังไง ผู้หญิงจะชอบผู้ชายที่โกหกเก่งหรือค่อนข้างแบดนิดนึง สัญชาตญาณความเป็นผู้หญิงของเราอะ เอ๊ะไหมตั้งแต่แรกที่ผู้ชายเข้ามาโปรไฟล์ดีขนาดนี้ไม่มีเมียเหรอวะ ไม่มีผู้หญิงคนอื่นในสต็อกเหรอวะ เอ๊ะป่ะเอ๊ะแต่เราเดินหน้าไหมเดินหน้าเพราะเราจะเอาชนะ ตรงนี้ที่ครูตี๋พูดอะไม่ได้ขยี้เรานะแต่เพื่อไปขยี้ผู้หญิงคนอื่นที่เขาอาจจะยังโลกสวยอยู่ว่า เฮ้ย เราเดินหน้าแบบนี้จริงๆแล้วกรณีที่ผู้ชายฟังอยู่เฮ้ยผู้หญิงเขาเดินหน้าแบบนี้เว้ยจะได้ไม่ต้องเถียงนะอ่ะทีนี้มาต่อกัน ขยี้เสร็จมาดูกันที่ว่า เราไปบอกแฟนเขาใช่มันเหมือนระเบิดก็จริงแต่มันคือความแฟร์ ที่ว่าเธอจะเลือกฉันหรือเลือกเขา ถ้ามาที่นี่เธอต้องเลือกฉันคุยกับแฟนเขาเขาว่าโอเคผู้ชายโกหกเธอมาก่อนก็จริงแต่ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ทำไมเธอไม่ดูแลผู้ชายของเธอให้ดี และตอนนี้มันเป็นผู้ชายของฉันแล้ว ถามผู้ชายระหว่างสองคนเลือกใครถ้าบอกว่าเลือกบ้านแรกโอเคให้เป็นไปตามนั้นนะเราคุยได้เหตุผลหมดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามาหาฉัน ฉันจะถามและบอกเธอทุกครั้งว่า จะเลือกใครถ้าเขาเลือกที่จะมาหาฉันก็ต้องให้เป็นไปตามนั้นนะมาบังคับหรือมาด่าฉันไม่ได้ เก็ตตรงนี้ปะเพราะฉันไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเป็นมือที่สาม ฉันก็เป็นแฟนของเขาเช่นกัน ตกลงสถานะกันแล้วมีเซ็กกันแล้วแล้วตั้งใจจะสร้างครอบครัวแล้ว เธอไปพัฒนาตัวเธอเอง เก็ตตรงนี้นะเรามาแข่งกัน และกรณีที่ถ้าผู้ชายเริ่มมาหยอดปุ๊บมาหาเรามาหาเราเราก็จะ คือสร้างกลุ่มไว้สักอันหนึ่ง ไม่ต้องรับและในเมื่อถ้าเราบอกเขาไปอย่างเงี้ย คานน้ำหน้าไปตรงๆเลยเทรนให้ผู้หญิงคนแรกก็รับได้ว่ามีเราแล้วเราก็ขึ้นมาแข่งแล้วก็ได้แบ่งเวลาผู้ชายมายังไงเราสู้ในตลาดนี้ ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะสำหรับใครที่แบบมือที่สามมีแรดไม่รู้จักพอไม่รู้จักอะไร ผู้หญิงที่ดีคือผู้หญิงที่มีผัวตัวมีผัวของตัวเอง จริงๆอีบ้านแรกบางทีก็ไปแย่งผัวคนอื่นมาหรือไปแย่งแฟนคนอื่นมา ก็เท่านั้นอะถ้าพูดในในกงกรรมกงเวรก็ก็กรรมก็ตามทันมึงไงกูก็เลยมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมึงก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ก็สินเสมอกันจบมึงแย่งคนอื่นมากูก็แย่งมึงต่อแล้วกูก็มาแชร์กับมึงจบ และอนาคตถ้าผู้หญิงสองคนแล้วมันก็จะไม่มีตึงเป็นบ้านที่สามหรอกฉะนั้นคุณถึงได้บอกไงเมื่อไหร่ที่เราเป็นมือที่สามหรือบ้านที่สองอ่ะอย่าทะลึ่งโลภมากอย่าเป็นเป็นบ้านที่หนึ่งเมื่อไหร่ที่เราเป็นบ้านที่หนึ่งเราจะต้องรับภาระตรงนั้นเต็มๆยอมเป็นบ้านที่สองให้บ้านที่หนึ่งเครียดไปช่างหัวแม่งมันดีกว่าไหม แล้วเมื่อทุกครั้งที่ผู้ชายมาหาเราแล้วก็ทักบอกโอเคผู้ชายมาหาฉันนะฉันไม่ได้โกหกเธอ นี่เขาก็อยู่ที่นี่ถ่ายรูปให้ดูแล้วก็บอกผู้ชายก็ก็บอกผู้หญิงจบ ผิดไหมไม่ผิดกูกูบอกแล้วมึงอยากจะผู้ชายมึงมาจิกหัวเองไม่เกี่ยวกับกูนี่สิทธิ์ของกูถ้าผู้ชายเขายอมให้เธอละเมิดจิกหัวเขาได้เอ้าก็ทำไปและแบบนี้บ้านแรกแม่งโมโห toxic ระเบิดกับผู้ชายปะ เต็มเต็มมึงไปหาอีนั่นทำไม ก็จะมาด่าเราด่าเราก็ช่างหัวแม่งไม่ต้องอ่านมั่งมึงด่ามาหน้ากระดาษหนึ่งปวดบล็อกทิ้งก็ทำชิวๆมึงด่าออกสาธารณะ กู ฟ้องไอ้เขาเรียกอะไรนะหมิ่นประมาทโดย โฆษณาเรียกแม่งสักแสนหนึ่งแล้วมันก็เอาตังค์ผู้ชายมาจ่ายสุดท้ายเดี๋ยวมันหุบปากเลิกด่าไปเองอย่างเดียวที่เราจะสู้ไม่ได้คือ ทะเบียนสมรสนะถ้ามีเงื่อนไขนั้น <laughs> ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยแต่ครูติพูดในกรณีที่ไม่มีทะเบียนสมรสหรืออาจจะอยู่ข้ามประเทศกันก็ว่าอีกที สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกมโหดๆแบบนี้ไปลุยต่อในคอร์ส สิบเอ็ด Speed ได้เลย คอร์สนี้มันออกแบบมาเพื่อสำหรับการแย่งผู้ชายกลับมาไม่ว่าจะเป็นบ้านแรกหรือมือที่สามก็ตาม ทำยังไงให้อีกฝั่งหนึ่งระเบิดกระชากหัวผู้ชาย toxic กับผู้ชายจนผู้ชายอยากจะมาใช้เวลาอยู่กับเรา ทำตามใน สิบเอ็ด Speed อะได้ผลตามนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สิบเอ็ด Speed ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุติและเข้าไปปอต้องการสมัครคอร์ส สิบเอ็ด Speed ค่ะโอนชำระหนึ่ง อ่า สองพันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทีสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไป ทักยังไงให้เขาคุยด้วยแค่ทักไปเขาก็ไม่อยากตอบโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถ้าเขาเราทักไปแล้วเขาไม่อยากตอบแปลว่าเราเลเวลต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับผู้ชายในสต็อกที่ไล่จีบเขาอยู่ที่อยู่ในตัวเลือกที่เขามองหรือในสเปคที่เขาต้องการอยู่เราแค่พัฒนาตัวเองต่อไปมันไม่ใช่แค่แค่การทักไปยังไงให้เขาคุยด้วยครูติจะมีให้สองระดับนะ ทักให้เขาคุยด้วยทักเรื่องสเปซละ เออกิฟตัวนี้เป็นยังไงดอกไม้ที่เธอถ่ายเป็นยังไงเอ่อแต่งตัวแบบนี้ผู้หญิงอย่างเรามองพี่เป็นยังไงบ้างอ่ามองผมเป็นยังไงบ้างพอดีจะจะไปงานก็ไม่รู้จะถามใครเราคุยกันมาสักพักแล้วเอ่อก็ถือว่าเป็นเพื่อนคนนึงเป็นน้องสาวคนนึงกูก็ให้สถานะนี้ไปก่อนโดยที่ยังไม่ต้องเดินหน้านะ เพื่อที่เขายังคุยด้วยแต่ต้องบอกก่อนนะคุยแบบ ไม่สามารถเลื่อนสถานะได้นะแต่ระหว่างที่คุยกันนะเราพัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่อยไปนู่นไปนี่แล้วเราโชว์ได้ไหมเฮ้ยที่พี่ซื้อนี้ใหม่โดยในฐานะน้องสาวในฐานะเพื่อนสาวโชว์แบบคุณค่าต่ำไหมไม่ใช่เราโชว์ได้เต็มที่แบบไม่คุณค่าต่ำเพราะกูโชว์แบบไม่ได้จีบแล้วระหว่างนั้นเราก็มีผู้หญิงคนอื่นมาปรึกษาเนี่ยคุยแล้วแบบไม่ได้เลยนี่เขาก็จะหาว่าเนี่ยลองคุยแบบนี้ดิผู้หญิงจะตอบตอบตอบเราจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนไหมครบถ้วนแล้วเขาเห็นพัฒนาการของเราในตอนที่เราพัฒนาตัวเองไหมเห็นเห็นอนาคตที่เรากำลังสร้างไหมเห็นทุกรายละเอียดแล้ววันหนึ่งการคุยจะบอกเฮ้ยไม่ต้องคุยหรอกจริงๆสเปคเธอเป็นยังไงเอ้ยจริงๆเขาก็ตรงสเปคเธอนะสนใจไหมล่ะ ผู้หญิงจะปิดดีลเราเองเมื่อเราเลเวลสูงมากพอสำหรับคลิปนี้ครูตีก็ฝากเท่านี้ไม่สำคัญว่าทักยังไงแต่ครูตีให้สูตรไปหมดแล้วนะในการหาข้อมูลของตัวเอง แม้แต่ขนาดผู้หญิงคนที่เราคุยที่ไม่ตอบ เขาจะช่วยเราด้วยซ้ำ นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับธรรมชาติผู้หญิงไปลุยต่อในคอร์สแมนซัมได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูติแล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนซัมครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันที เมื่อเรามีคำถามแบบนี้ถ้าใครที่มีคำถามประมาณนี้อยู่ในหัวหรือจีบหญิงไม่ค่อยติดไม่ค่อยมีความมั่นใจไปลุยในนั้นน่ะเราจะได้ทั้งวิธีพูดคุยวิธีหาข้อมูลลึกๆโหดๆแบบที่ครูติให้เนี่ยแล้วมันโหดกว่านี้อีกเยอะรวมถึงการวางตัวการพูดการจาทั้งหมดเลย การแต่งตัวการโพสโซเชียลการวางตัวการรับมือปัญหาจากผู้หญิงทุกเกม เรามีครบอยู่ในแมนซัมนะราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์ แล้วก็ไปลุยในนั้นได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ลุยกันต่อ เจอมากับตัวครับผมปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเลเวลต่ำเกินไปโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกต้องครูติจะบอกงี้แล้วกันผู้ชายหลายคนเราพลาดเมื่อได้ได้สถานะแฟนหรือแม้แต่ได้เซ็กส์หรือได้คบกับผู้หญิงเรามักจะรู้สึกตายใจกูชนะกูเลิศแล้วกูโอเคแล้ว พอกูโอเคปุ๊บกูก็นอนปล่อยชิลไม่ทำอะไรไม่พัฒนาตัวเองไม่หาความรู้ไม่ขายของเพิ่ม ไม่ลงทุนเพิ่มเติมไม่ออกกำลังกายไม่อะไรละกูตีชิลกูเอาผู้หญิงอย่างเดียว เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนไอ้ผู้ชายที่มันยังไม่ได้ผู้หญิงอ่ะมันพัฒนาตัวเองปะมันมีมันมีเป้าหมายผู้หญิงอ่ะ เออแบบมันหน้าหม้อหน้าอะไรก็เอามันจะทำเพื่อผู้หญิงอ่ะจะเอาแต่ผู้หญิงเดียวสามเดือนมันไปหน้ากว่าเราก็อาจจะไม่ห่างมากหกเดือนล่ะ อืมระดับหนึ่งแล้วถ้าหนึ่งปีอะ เริ่มฉีกจากเราที่เราหยุดนิ่งมันเริ่มแซงนะแล้วเมื่อมันเข้ามาเทสผู้หญิง ผู้หญิงหวั่นไหวปะผู้หญิงหวั่นไหวก็คุณค่า ของผู้ชายอยู่แล้วหลักฐานคือเราชนะมาได้ถามว่าเราชนะด้วยความโชคดีหรือชนะด้วยเรามีคุณค่าสูงสุดเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่ผู้หญิงเลือกได้ ในตอนแรกถูกไหมคุณค่าเป็นอะไรที่เถียงไม่ได้ ฉะนั้นการพัฒนาตัวเองมันคือเพื่อจุดวิกฤตแค่นั้นว่าเมื่อเวลามีคนเข้ามาเทสของ อย่าเลยไอ้หนุ่ม แฟนของกูแม่งเลิศอยู่แล้วมึงอย่ามายุ่งกับกูกูรำคาญมึงทำมึงเป็นได้แค่เพื่อนแชทในแชทกูเท่านั้นแต่ถ้าผู้ชายของกูเริ่มกากว่าไงครับพี่นู่นนี่เนี่ยมือที่มือที่สามจะบวกเก็ตตรงนี้นะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไปพัฒนาตัวเองแล้วกันรูปลักษณ์วางตัวทรัพย์สินจิตใจ ซี โอ เอส สี่ ข้อ ซี โอ เอส ย่อมาจาก Change of Survival คือโอกาสอยู่รอดยิ่งสูงผู้หญิงยิ่งเลือกเราได้ง่ายกว่าสำหรับใครที่มันคิดไม่ออกมันเป็นพวก human error ก็ให้มันเลือกพวกเวลต่ำแล้วมันก็หายไป อีกสองสามรุ่นก็กลายเป็นพวกกากๆละสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการจีบผู้หญิงแบบโหดๆเร็วๆแบบ flirt หนักๆกูแบบไม่อยากเข้าใจธรรมชาติผู้หญิงขอจีบหนักๆเป็น dialogue การพูดคุยและหาข้อมูลก็ไปลุยต่อในคอร์ส Chat Pro ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์บนโปรไฟล์กุติและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Chat Pro ครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันทีสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อในนั้นได้เลย
ครูตีเขามาแล้ว สายตาแววว่าอยากจะรู้ วิชาคอมแอนเทคไม่แค่เรียนให้จบต่อไป Teach you how to call, teach you how to flirt ทำให้สาวใจหลงไหล เอาใจเธอจนกว่าจะเป็น Bad boy with a heart of gold ครูตีสอนจีบสาว สอนให้เป็น bad boy ก้าวเข้าไปในห่วงกว้างให้เธอเป็นแสนพิเศษ เรียนรู้ในโลกของเขา เคล็ดลับให้ซ่อนกลางไม่ให้ใครจับตาจับใจ ทำให้สาวใจลอยไป Teach you how to dance, teach you how to fight สร้างเธอให้เป็นแสนเจ้าชู้ลุกขึ้นมาเป็นเทพน้อยดึงใจสาวให้หลงไหล ครูตีสอนจีบสาว สอนให้เป็น bad boy ก้าวเข้าไปในห่วงกว้างให้เธอเป็นแสนพิเศษ วิชาคอมแอนเทคไม่แค่เรียนให้จบต่อไป